สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับกัปตันเมฆกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง MM Cactus Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ กลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนกระบองเพชรออนไลน์ใน Facebook นะครับ ว่าจะมีกลุ่มไหนบ้างนะครับ แล้วเราจะหาได้ยังไงนะครับ กลุ่มซื้อขายกระบองเพชรนะครับ ก็ผมไปเห็นหลาย ๆ ท่านนะครับ ถามกันเข้ามาว่าเราทำกระบองเพชรเนี่ยจะไปขายที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะครับว่าสามารถนำมาขายที่ไหนบ้างนะครับ อย่างแรกเรา มาตรงนี้นะครับ หน้า Facebook ของเรานี่ครับ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ เรากดเครื่องหมายตรงนี้นะครับ เครื่องหมายค้นหาตรงนี้นะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็พิมพ์ไปว่ากระบองเพชรนะครับ นี่ แล้วเราก็เลือกคำว่ากลุ่มนะครับ กลุ่มตรงนี้นี่ ก็จะมีกลุ่มของกระบองเพชรนะครับ ขึ้นมานะครับ นี่มีหลากหลายกลุ่มเราก็กดเลือกกดเข้าร่วมได้เลยนะครับ กดเข้าร่วมไปในกลุ่มนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นโพสต์ของ ท่านอื่นนะครับ ของเพื่อนๆในกลุ่มของเรานะครับ ว่าเขาขายอะไรหรือเขาตามหาต้นไม้อะไร นะครับ เราจะได้เข้าไปดูนะครับ หรือเราจะเข้ามาขายเองก็ได้นะครับ นี่มีกลุ่มนี้นะครับ ที่ผมยังไม่ได้เข้าร่วมนะครับ ก็คือชื่อกลุ่มว่า <coughs> จำหน่ายกระบองเพชรนะครับ และกุหลาบหินนะครับ เดี๋ยวผมกดเข้าร่วมเลยครับ นี่ เขาถามว่ากรุณาบอกสายพันธุ์แคคตัสหรือแซคคูเลนต์มา1ชนิดนะครับ ผมก็บอกสายพันธุ์แคคตัสไป1ชนิดนะครับ ชื่อยิมโนนะครับ แล้วเราก็ฉันยอมรับนะครับ ยอมรับกฎของกลุ่มนะครับ เราก็ลองอ่านดูนะครับว่าเนี่ย กฎเขามีอะไรบ้างนะครับ นี่เราก็อ่านอ่านอ่านแล้วเราก็ กดส่งเมื่อเข้าใจแล้วก็กดส่งก็คืออย่าทำผิดกฎของกลุ่มก็พอนะครับ ถ้าทำผิดกฎของกลุ่มแอดมินจะเตะเราลบเราหรือบล็อกเราออกจากกลุ่มนะครับ เราก็กดส่งขอเข้าร่วมไปนี่ครับ เรียบร้อย รอแอดมินมารับนะครับ นี่ส่งคำขอเรียบร้อยแล้วนะครับ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้จะขึ้นว่ายกเลิกคำขอเข้าร่วมนะครับ ก็คือเราส่งคำขอเข้าร่วมกลุ่มเรียบร้อยนะครับ รอให้แอดมินมารับเข้ากลุ่มนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะนำ กลุ่มนะครับ กลุ่มที่ผมคัดเลือกไว้แล้วนะครับ ที่เป็นกลุ่มซื้อขายโดยเฉพาะเลยนะครับ ที่ ผมใช้ซื้อขายอยู่บ่อยๆนะครับ ประมาณ 10 กว่ากลุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กลุ่มที่ผมคัดเลือกคัดสรรมานะครับสำหรับกลุ่มซื้อขายกระบองเพชรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ แล้วก็น้องๆเอาไว้กดเข้าร่วมกลุ่มนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่นี่ครับรายละเอียดด้านล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆน้องๆก็เข้าไปกดที่ลิงก์นะครับ แล้วก็กดเข้าร่วมกลุ่มนะครับ แล้วก็ตอบคำถามนะครับ ยอมรับกฎของกลุ่มนะครับ แล้วก็ส่งคำขอเข้าร่วมไปนะครับ แล้วก็รอแอดมินรับเข้ากลุ่มนะครับ ประมาณ เร็วสุดก็ 1 วันนะครับ ช้าสุดก็ไม่เกิน 15 วันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ถ้ามีเนื้อหาสาระดีๆอะไรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำมาให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆชมเรื่อยๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ ก็วันนี้ก็อะไรดี ก็ลาเพียงเท่านี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ